สสคนแรกของอเมริกาที่มีเชื้อสายของชาวไทยมาจากรัฐฮาวายนะคะ พันเอกชานคองจู นักการเมืองและทนายความชาวอเมริกัน เกิดเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม ปี 1970 ที่ลอสแองเจลิส เขตแคลิฟอร์เนียของประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเป็นลูกชายของนายเชอะคองจู ชาวอเมริกันเชื้อสายจีนที่อพยพมาจากเซี่ยงไฮ้ กับนางสุจิตตาจู ชาวไทยเชื้อสายจีนจากกรุงเทพมหานคร เขาจบปริญญาตรีสาขารัฐศาสตร์ และปริญญาตรีสาขาเศรษฐศาสตร์ เกียรตินิยมอันดับ 2 จากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ปริญญาโทสาขาการศึกษายุทธศาสตร์ จากวิทยาลัยกองทัพบกแห่งสหรัฐอเมริกาค่ะ ชาญเนี่ยได้เข้ารับราชการในกองหนุนกองทัพบกของสหรัฐอเมริกา และเคยเป็นอาจารย์พิเศษด้านรัฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยฮาวายแปซิฟิก ในวัย 28 ปีเนี่ยเขาได้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานพรรครีพับลิกันแห่งฮาวาย จนกระทั่งปี 2000 เนี่ยเขาได้รับการเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของฮาวายค่ะ ปี 2002 เนี่ยเขาก็ได้รับการเลือกตั้งอีกครั้งให้เป็นสมาชิกสภาของเทศบาลโฮโนลูลู แล้วก็ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภารัฐฮาวายปี 2010 ถึง 2011 ค่ะ เขาเคยดำรงตำแหน่งคณะกรรมาธิการอนุสรณ์สถานการรบแห่งชาติอเมริกา ในปี 2022 จนกระทั่งเดือนมกราคมปี 2025 ที่ผ่านมานี้นะคะ ด้านชีวิตส่วนตัวเนี่ยชาญได้แต่งงานกับสเตซี่ คาวาซากิ จู ชาวอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่นที่ทั้งคู่เนี่ยได้พบกันในชั้นเรียนนิติศาสตร์ ทั้งคู่มีลูกๆด้วยกัน 3 คนได้แก่ นิก โทริ และอัลลี่จูค่ะ